ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
ป้าวรรณอยู่ที่ห้องเช่านี้มานานหรือยังครับ
4 ปีค่ะ
อยู่กับใครบ้างครับขอโทษครับ
ลูกชายค่ะ
ก่อนหน้านี้อยู่ที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าครับ
ป้าอยู่ที่ตลาดพนกค่ะเป็นแม่ค้าชีวิตเราก็เนาะผกผันป้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดสมัยก่อนนะคะกลางคืนเราก็ขายของกลางวันเราก็ขายของไม่ไหวเราก็ใช้ยาแล้วป้าเข้าไปอยู่ในเรือนจำจ้า
ครับ อยู่ในเรือนจำ ตอนที่อยู่ในเรือนจำนี่เป็นยังไงบ้างครับ
การหมดอิสรภาพทั้งความคิดทั้งความรู้สึกจนวันที่ป้าได้รับอิสรภาพแต่พูดกับตัวเองเลยว่าต่อไปเนี้ยเราจะไม่หันกลับไปหายาเสพติดอีกเลย
ป้าวรรณกลับไปทำอาชีพค้าขายเหมือนเดิมไหมครับ
ค้าขายเหมือนเดิมค่ะแล้วก็มาเจอกับพ่อของลูกความรู้สึกของเรานะคือมันแย่ลงอ่ะเพราะเราไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เขายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอ่ะ
ครับ ดันไปเจอกับคนที่เขายุ่งอีก
ใช่เพราะเราคิดว่าน่าจะมีโอกาสให้เขาเขาไม่ได้รู้สึกเหมือนที่เรารู้สึก
ปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างครับ
รู้ว่าเขามีครอบครัวใหม่ที่เลิกลากันไปเพราะว่าเขาอยู่ในเรือนจำค่ะเขาก็เรือนจำแล้วก็พอดีป้าเป็นอย่างนี้มันก็เลยแยกกันไปเลย
ป้าวรรณเป็นอะไรครับ
อัมพฤกษ์ซี่ขวาทั้งซี่เกิดจากการที่ป้าตกบันไดค่ะแต่ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นอะไรนะคะที่เคล็ดเจ็บๆนิดหน่อยประมาณ3 วันค่ะพอตกกลางคืนเราก็ลูกเข้านอนเสร็จแล้วเราก็เข้านอนปวดห้องน้ำธรรมดาคนเราอ่ะจะยันตัวเองลุกขึ้นได้เลยแต่นี้ป้าทำไม่ได้แล้วปากเรามันเบี้ยวเลยกลายเป็นอัมพฤกษ์ซี่ขวาทั้งซี่เลย
สมัยก่อนเขาดูดีค่ะเขาแข็งแรงสวยค่ะแบบทำอะไรได้คล่องแคล่วทำได้ทุกอย่างหากินทุกอย่างนู่นนี่นั่นงงแบบหน้ามือเป็นหลังมือกับสมัยนี้ค่ะ
เราจะทำไงกับชีวิตเราดีคนที่แข็งแรงนะคะทำมากินได้ตลอดแต่ตอนนี้แม้แต่ลุกขึ้นนั่งลุกขึ้นนั่งไม่ได้เลยชีวิตของลูกเรารอไม่ได้เด็กต้องก้าวไปต่อไปข้างหน้าเอาลูกไปฝากเขาดีกว่า
คือตอนนั้นไม่ได้ห่วงตัวเองละ
ไม่ได้ห่วงนะคะต้องห่วงลูกอย่างเดียวอย่างกับเราเนี่ยไม่เป็นไรทิ้งเราไว้เลยก็ได้ป้าก็เลยตัดสินใจเข้าสงเคราะห์ไปค่ะ
ห่วงแต่ลูกเท่านั้น
ระหว่างที่ป้าอยู่ในสงเคราะห์นะคะเพื่อนรุ่นพี่อ่ะเขาไปเจอลูกชายพี่สภาพเหมือนเด็กข้างถนนน่ะจนมารุ่นพี่พาลูกมาเจอพี่เขาตัดสินใจรับพี่ออกมาอยู่ข้างนอกมาอยู่กับลูกในเพิงคนงานนะคะ
ตรงนั้นมันก็เป็นแค่บ้านเล็กๆครับแม่กับผมอยู่กันแค่ตรงโถส้วมตรงโถส้วมตรงนั้นมันก็จะไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยฮะข้างในก็คือโล่งเลยเป็นแต่ห้องน้ำแล้วก็เวลาหิวข้าวแม่ผมก็จะให้ผมวันละ10 บาทเพื่อเอาไปซื้อข้าวเปล่า1ถุงปลาหวาน1ห่อแม่บอกว่าถ้าผมกินข้าวหมดก็คือแม่ไม่กินก็ได้แต่ถ้าวันไหนผมกินอิ่มแม่ก็จะกินต่อของผม
คือเป็นอัมพฤกษ์ไปแล้วด้วยทำอาชีพทำงานอะไรต่อไหมครับ
ป้าก็ทำทุกอย่างค่ะรดน้ำต้นไม้ป้าก็ทำมันอาจจะทำไม่เร็วเหมือนคนปกตินะคะแต่เราก็ทำได้จนวันหนึ่งอ่ะมีคนเขามาเอาที่คืนมีคนใจบุญก็หลายๆคนนะคะก็ช่วยกันเดี๋ยวฉันน่ะจะรวบรวมเงินแล้วฉันก็จะไปหาห้องเช่าให้อยู่
ครับ ทั้งหมดนี้คือชิ้นส่วนก่อนที่จะมาเป็นแมส
ใช่ค่ะ
เขาให้เงินยังไงล่ะครับ
ถั่วเฉลี่ยวันละ30 บาท
มันจะพอกินยังไงอะครับ
ต้องทนให้ได้ป้าจะได้ข้าวจากวัดมาค่ะแต่ถ้ามันไม่มีจริงๆข้าวกับซอสถ้าดีหน่อยมีไข่ก็กินไข่ ก็เพราะอย่างนี้แหละค่ะป้าถึงที่ส่งจดหมายทั้งรายการป้ากลัวเขาจะไม่มีอนาคตอย่างน้อยๆการศึกษายังเป็นตัวแทนป้าเวลาเขาโตขึ้นประคับประคองให้เขาเป็นคนดีจะตัดสินใจได้ง่ายกว่าคนที่ไม่มีการศึกษา
ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็นสามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมาได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งทาง Nation TV ช่อง 22